เมื่อวันก่อนเราเห็นโพสต์ Facebook จากเพจสำรวจโลกว่ามันมีงานวิจัยที่บอกว่าดนตรีของเบโธเฟนเนี่ยสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ถึง 20% คนแชร์กันเยอะมาก เราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่งให้มันดูเวอร์ๆต่อมเผือกก็เลยทำงานจ้าด้วยความอยากรู้อย่างไงเราก็เลยไปขุดงานวิจัยต้นฉบับมาอ่านดูนะครับต้องบอกกันนะครับว่าเราไม่ได้เก่งวิทย์พวกศัพท์วิทย์อาจจะแบบไม่ได้เป๊ะแต่ตั้งใจจะย่อยให้มันง่ายๆแล้วมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ งานวิจัยนี้ดำเนินการโดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์จากประเทศบราซิลนะครับ เป้าหมายของพวกเขาคือศึกษาว่าเสียงดนตรีสามารถมีผลโดยตรงต่อเซลล์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการได้ยินหรือเปล่า ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเวลาที่เราพูดเกี่ยวกับเสียงครับเรามักจะนึกถึงหูและระบบประสาทที่รับเสียง แต่ในร่างกายของเรามันมีเซลล์อีกมากมายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการรับฟังเสียงเลย เช่นเซลล์ผิวหนัง เซลล์กล้ามเนื้อ เซลล์มะเร็ง เซลล์ภูมิคุ้มกันนั่นนู่นนี่ งานวิจัยนี้ก็เลยพยายามหาคำตอบให้กับเรื่องนี้นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้มันจะไม่เกี่ยวกับการฟังเลยนะครับ ในการทดลองนี้นักวิทยาศาสตร์ใช้3บทเพลงจากคีตกวีชื่อดัง ซึ่งแต่ละเพลงก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันชัดเจนเลย เพลงแรกเลยคือโมซาร์ทโซนาต้าสำหรับเปียโน 2 ตัว K448 ครับ ที่เขาเลือกเพลงนี้เพราะมันมีแนวคิดที่เรียกว่าโมซาร์ทเอฟเฟกต์ซึ่งเคยมีการศึกษาว่าดนตรีของโมซาร์ทอาจจะมีการช่วยกระตุ้นสมองก็ได้ก็เลยเลือกเพลงนี้สำหรับเพลงที่ 2 เองก็คือ Beethoven Symphony หมายเลข 5 เลือกเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในบทเพลงที่มีผู้ฟังมากที่สุดในโลก และมันมี dynamic ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเดียวดังเดียวเบาอะไรอย่างเงี้ยและเพลงที่3 Ligeti Atmosphere นะครับเลือกเพลงนี้เพราะว่ามันเป็นเพลงแนวทดลองที่มันไม่มีจังหวะชัดเจนไม่มีทำนองชัดเจน แต่มันเต็มไปด้วย sound mass หรือด้วยมวลของเสียงนั่นเอง และเซลล์ที่ถูกเลือกมาเปิดเพลงให้ฟังก็คือเซลล์มะเร็งเต้านม MCF7 โดยเปิดให้ฟัง 30 นาที แล้วสังเกตผลหลังจากนั้น 48 ชั่วโมงนะครับ เซลล์ที่ได้รับฟังบทเพลงของเบโธเฟนและลีเจตี้นะครับมีแนวโน้มที่จะตายเพิ่มขึ้น และบางเซลล์เริ่มมีการเสื่อมสลายของ DNA ด้วยนั่นหมายความว่าดนตรีของเบโธเฟนอาจจะกระตุ้นให้เซลล์เข้าสู่กระบวนการตายของตัวเองยมทูตมาเคาะประตูเรียกแล้วจ้า ส่วนเพลงที่ฟังเพลงของโมซาร์ทนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากเบาๆใสๆสวยๆหลักการที่เขาว่ามันเป็นไปได้คือเสียงเป็นคลื่นเชิงกลที่สามารถกระทบกับเซลล์ได้นะครับและน้ำเป็นตัวนำเสียงที่ดี และร่างกายของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำครับเซลล์อาจจะรับรู้แรงสั่นสะเทือนจากเสียงดนตรีและตอบสนองต่อมันก็ได้ ถึงแม้ว่าผลทดลองจะดูน่าตื่นเต้นแต่นี่มันเป็นเพียงแค่การทดลองในห้องแลบกับเซลล์เพาะเลี้ยงในถาดอันเล็กๆเนี่ยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร มันยังไม่มีหลักฐานว่าสามารถนำไปใช้กับร่างกายมนุษย์ได้จริงๆนะครับก็คือถ้ามันหายได้จริงๆอ่ะโรงพยาบาลคงจ้างวงออเคสตรามารักษาโรคมะเร็งไปแล้วนะครับแต่ถ้าอยากได้วงออเคสตราจริงๆจ้างผมได้นะครับผมมีทีมอยู่ สรุปก็คืองานวิจัยชิ้นนี้ศึกษาว่าเสียงดนตรีสามารถส่งผลต่อเซลล์มะเร็งได้ไหมก็เพราะว่าเพลงของเบโธเฟนและลีเจตี้อาจจะกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งเข้าสู่กระบวนการตายได้ แต่นี่ยังไม่ใช่วิธีรักษามะเร็งนะครับมันต้องมีการศึกษาต่อไปอีกเยอะมาก ดนตรีอาจจะมีผลต่อร่างกายมากกว่าที่เราคิด ไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์แต่รวมไปถึงกระบวนการทางชีวภาพของเซลล์อีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าดนตรีมีพลังมากแค่ไหนใครอยากลองเปิดเบโธเฟนให้ต้นไม้หรือสัตว์เลี้ยงฟังกันบ้างครับหรือเคยรู้สึกว่ามันมีผลต่อร่างกายของเรายังไงคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลย